เผยสเปคล่าสุด Xiaomi 12 เวอร์ชัน Global ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 1 ให้จอ AMOLED 120Hz พร้อมแรม 8 GB บน Android 12 อาจเปิดตัวเร็วๆนี้ สวัสดีครับ ผมทีม IT FAST นะครับ วันนี้ผมก็มีโค้ดส่วนลดจาก Shopee มาแจกนะครับสำหรับคนที่ช็อปผ่านแอปเท่านั้นนะครับ สนใจอะไรเดี๋ยวเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ทาง Xiaomi ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ที่ประเทศจีนอย่าง Xiaomi 12 ไปแล้วนะครับ และก็มีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยว่า จะมีการเปิดตัวรุ่น Global สำหรับวางจำหน่ายทั่วโลกเร็วๆนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีสเปคเบื้องต้นของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้เผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดย Xiaomi 12 เวอร์ชัน Global ได้ปรากฏตัวบนฐานข้อมูลทดสอบประสิทธิภาพ CPU อย่าง Geekbench จึงได้เผยให้เห็นถึงสเปคบางส่วนออกมาครับ โดย Xiaomi 12 เวอร์ชัน Global จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 ให้แรมมาที่ 8 GB บนระบบปฏิบัติการ Android 12 ตั้งแต่แกะกล่อง ซึ่งยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าจะมีรุ่นแรม 12 GB เหมือนกับที่วางจำหน่ายที่ประเทศจีนด้วยหรือไม่นะครับส่วนสเปคด้านอื่นของ Xiaomi 12 เวอร์ชัน Global คาดว่าจะเหมือนกับเวอร์ชันที่วางจำหน่ายที่ประเทศจีนทุกอย่างเลยครับ ตั้งแต่มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขอบโค้งขนาด 6.28 นิ้ว ความละเอียดระดับ Full HD Plus รองรับค่า refresh rate ระดับ 120 Hz ที่ได้รับการการันตีคะแนนจาก DisplayMate ระดับ A+ ให้กล้องหลัง 3 ตัวที่มีความละเอียดสูงสุด 50 ล้านพิกเซล พร้อมเทคโนโลยี Cyber Focus ช่วยจับภาพวัตถุที่กำลังเคลื่อนไหวได้อย่างคมชัด ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว 67 วัตต์ สมาร์ทโฟน Xiaomi 12 เวอร์ชัน Global จะมีราคาที่เท่าไหร่ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ